สวัสดีครับหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่ห่างคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับสามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณเขาคนนั้นคนที่ห่างคุณไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตามีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่3ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ third party หรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงานการที่กินเที่ยวดื่มเล่นมีคนที่ไม่แคร์มีคนที่ไม่ได้สนใจกับความรู้สึกของเราในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มนะครับมีพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีอุปสรรคเข้ามามากมายแต่คุณเป็นคนที่แก้ไขและเผชิญหน้ากับทุกปัญหาด้วยความเป็นตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ความใจร้อนเป็นพลังงานการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบคุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้วคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายคุณที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจที่เคยบอบช้ำดวงนั้นคุณขอคืนมากับความรู้สึกที่เคยมีเยื่อใยและความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งหัวใจที่ไม่เคยแคร์หัวใจที่ไม่เคยเห็นค่าการกลับมารักตัวเองการกลับมาเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้วคุณรู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงคุณรู้ถึงการที่คำพูดโกหกคำพูดไม่จริงความไม่ได้ชัดเจนของเขาในตอนนั้นด้วยแต่เป็นพลังงานการที่เรารักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราการดูแลการห่วงใยคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณพร้อมที่จะทุ่มเทคุณพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะห่วงใยกับเขาคนนั้นแต่ในสิ่งที่เราดูแลหรือในสิ่งที่เราห่วงใยความรู้สึกต้องเหมือนกันด้วยความรู้สึกที่ดูแลความรู้สึกที่เอาใจใส่ความรู้สึกที่รักกันต่างฝ่ายต่างรักต่างฝ่ายต่างผูกพัน The Sun ความสุข ความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องความอบอุ่นในตัวเราเอง เรามีคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวเราเอง ในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้ว หรือมีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังคิดถึงวันเก่า คิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยพูดคุย เคยหยอกล้อ เคยมีรอยยิ้ม เคยมีความอบอุ่น และเคยมีเส้นทางเดินด้วยกันในวันนั้นมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวความเติมเต็มความอบอุ่น เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมามีเป็นครอบครัวกับคุณ หรือการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคต หรือคุณกับเขาเคยมีลูกด้วยกันสำหรับบางท่านอาจมีการที่มีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เคยสร้างอนาคตเคยมีความหวังเคยมีแบบแผนร่วมกันมาเส้นทางวิกตอรี่แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้ง แต่มีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณ เขาอยากกลับมามีเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ เขาอยากมีคุณในทุกวันเวลาที่มีคุณในตอนนี้นะ เขาอยากพบเจอกับคุณแล้วเล่าเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานเพื่อคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมาก หรือการที่เรากลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเราเองโดยวันหนึ่งที่เราไม่ต้องมีเขา ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เข้มแข็ง เป็นฝ่ายเราที่เด็ดเดี่ยว เป็นฝ่ายเราที่จะไม่หันหลังมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมาสำหรับคนที่ไม่ได้ แคร์กับความรู้สึกของเรามากพอ เป็นฝ่ายคุณตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะเดินหน้า ในตอนนี้ของคุณนะ มีพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด มีคนที่อยากตัดใจหรือเป็นฝ่ายคุณที่พยายามตัดใจจากเขาคนนั้น แต่มันยังตัดใจจากเขาคนนั้นไม่ได้ เพราะความรู้สึกของเรา มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่มอบความรู้สึกและความรักที่มีให้กับเขาในวันนั้น เป็นฝ่ายเราที่รักเขา เป็นฝ่ายเราที่แคร์เขา เป็นฝ่ายเราที่สนใจเขาในวันนั้น แต่ในวันนี้มีการปิดกั้นหรือการมีกำแพงของคุณ หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน กับสิ่งที่เรามอบหัวใจให้ใครสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นต้องแคร์กับความรู้สึกของเราด้วย ไม่ใช่ ไม่ชัดเจนกับเราในตอนนั้นนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คนที่ทำงานเกี่ยวด้านความเข้มแข็ง ทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทน ในสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะอดทนกับเขามามากพอแล้วในเส้นทางเดินที่คุณทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า ความรักถ้ารักกันแล้วไม่ต้องพยายามใช้หัวใจและความรู้สึกการทุ่มเทการดูแลการห่วงใยการที่คนคนหนึ่งกลับมาเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกตะกอนแห่งความคิดว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา หรือใครคนนั้นของคุณอาจจะไปพบเจอคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจ เขาเหมือนตอนที่อยู่คุณดูแลเขาในวันนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลเขารับฟังเขาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกของเขา เป้าหมายของเขาหรือความทุกข์ของเขาคุณเป็นคนที่รับฟังเขาในทุกๆอย่างแต่ตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ฟังเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณดูแลและเอาใจใส่เขามากในวันนั้นนะมีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่ตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกผิดหรือการสำนึกผิดในตอนนี้ของเขาพยายามที่จะตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณความผูกพันของคุณมีเรื่องราวค้างคาใจในตอนนี้ของเขาที่เขายังไม่ได้ทำให้คุณอีกตั้งมากมายในสิ่งที่เขาลงมือทำและในสิ่งที่เขาตั้งใจในสิ่งที่เขาจะกลับมาพิสูจน์ว่าเขาอยากมีอนาคตและการเป็นครอบเป็นครัวที่เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นและมีความมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือเขาอยากมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นครอบครัวระหว่างคุณกับเขาในเส้นทางเดินที่มีความประสบความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเศร้าเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจว่าทำไมวันนั้นถึงให้ทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้ขนาดนั้นนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา คนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับมีพลังงานไพ่ใน สเตนนะครับสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาหรือตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเป็นฝ่ายเขาที่อ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมแต่ในความรู้สึกของคุณนะคุณจะถามกับความรู้สึกของคุณเองว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมถ้วยหัวใจดวงที่เราเคยผิดหวังกับคนคนหนึ่งมาเรายังพร้อมให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การวนกลับการหวนคืนความรักมันเป็นความรักที่ไม่แน่นอนความรักและความรู้สึกมันเปลี่ยนกันได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยมือไปหรือมีพลังงานการที่ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยในวันนี้มีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่จะกลับมาล้างมีคนที่จะกลับมายื้อมีคนที่รู้แล้วว่าสัจธรรม แห่งชีวิตแห่งความพลัดพรากเป็นเช่นไรในวันที่พรากรักหัวใจที่เจ็บปวดในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความทุกข์ทรมานใจในตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณมันเป็นเช่นไรนะในวันนี้มันเหมือนกับการที่เขาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดหรือเขาได้รับการกระทำผลแห่งการกระทำความทุกข์ที่เศร้าและเสียใจที่ไม่ได้บอกคำว่า รักคนที่เขารักอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีคนที่เฝ้ารอมีคนที่รอคอยมีคนที่อยากกลับมาความมุ่งมั่นการ take action การเดินหน้าของคนคนหนึ่งตอนนี้จะมีคนคนหนึ่งที่กลับมาตามตื้อการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีอยากร่วมเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากพูดคำว่าเขาขอโทษคุณเขาเสียใจมากในวันนั้นที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดตอนนี้เขารู้แล้วว่าความรู้สึกของเขามีแต่เรื่องราวของคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ ใน Three of Wands นะในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนเขารู้ในทุกเรื่องราวของคุณอยู่เขารู้ในตอนนี้ว่าคุณทำอะไรอยู่บ้างในเส้นทางเดินที่ไม่มีเขาแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่เหงาเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมามีแบบแผนและเป้าหมายเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากร่วมเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณในทุกๆวันนะมีพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะในเรื่องอารมณ์และการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือคำพูดคำจาที่เขาเอาชนะคุณในวันนั้นในวันนี้เขากลับมาพ่ายแพ้กับความรู้สึกที่รักคุณใครคือคนที่รักเขามากที่สุดในตอนนี้เขารู้แล้วเขาจะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การ move on กาลเวลา เป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมีคนที่กำลังโดดเดี่ยวและอ้างว้างในคลื่นลมมรสุมและปัญหาที่ไม่มีคุณที่เป็นเหมือนคนที่คอยช่วยเหลือและคอยสนับสนุนคอย support กับเขานะในเส้นทางเดินเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณมันช่างโดดเดี่ยวและมันช่างอ้างว้างเหลือเกินมันเหมือนกับการที่เขากำลังผ่านอุปสรรคและปัญหาในตอนนี้ไปอยู่หรือเขากำลังเคลียร์ปัญหา บุคคลอื่นที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์อยู่มีพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรมทุกคนมีกรรมร่วมกันมาผลการกระทำผลแห่งการกระทำการมาพบมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมีคนที่รู้แล้วว่าใครคือพรหมลิขิตใครคือคนที่คุ้นเคยใครคือคนที่ร่วมเคยร่วมสัญญาร่วมกันมาในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะมีพลังงานไพ่ใน The Hierophant นะครับเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยหรือในตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วและคิดได้แล้วว่าคุณค่าแห่งหัวใจที่เคยมอบให้ดวงนั้นเขาอยากกลับมาไขว่คว้าความรู้สึกเดิมหัวใจดวงเดิมคุณค่าแห่งความรู้สึกที่เขาทำขาดหายไป The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เขาอยากมองตากับคนที่รักเขา เขาอยากมองตากับคนที่รู้ใจ เขาอยากกุมมือและจับมือกับคนที่เขารักอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เขาอยากจะกลับมาแล้วพูดคำว่าเขาขอโทษ เขาขอโอกาสการเริ่มต้นในเส้นทางเดินเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายที่เราสองคนที่กำลังคิดถึงกันในวันที่ห่างไกลกันทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาผูกพันกับคุณมากแค่ไหน เขาอยากจากคุณด้วยความรัก เขาไม่อยากจากกับคุณด้วยความเสียใจกับความเศร้าในตอนนี้นะ เขากำลังที่อธิษฐานหรือการขอพรหรือการวิงวอนหรือการอ้อนวอนขอโอกาส มีคนที่โหยหา มีคนที่คิดถึงคุณมากในค่ำคืนนี้ที่เขาเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ แต่เขาอยากมีคุณที่อยู่เคียงข้าง อยากมีคุณที่อยู่เคียงคู่ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดความรักก็เช่นกัน ความรักในวันที่รักกันยังไม่ได้สิ้นสุดในเรื่องความรัก การอยู่ร่วมกัน การใช้วันเวลาและทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกัน ความเข้าใจ การพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ การแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารัก Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แต่ในใจแล้วคุณมีความรู้สึกที่อ่อนโยนในความรู้สึกความห่วงใย เป็นคนที่ใจแข็งใจเด็ดในตอนนี้ของคุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเลือกที่จะตัดแล้วในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้ มันเหมือนกับการที่โอกาสต้องมีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่ต้องมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่ให้ไปในวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณแล้ว เขาจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดที่สุดในตอนนี้ ในวันที่เราเข้มแข็ง ในวันที่เราก้าวเดินสู่วันใหม่ ในทุกๆวันของเรา เราเดินอยู่ในเส้นทางเดินตามลำพัง เป็นฝ่ายเราที่กำลังกำหนดในโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของเราเองในวันเนี้ย แปดถ้วยนะ เป็นพลังงานการที่ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนทุกๆอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน หันไปทางไหนก็เห็นแต่เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่มีคุณในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้ เป็นฝ่ายเขาที่โหยหาและทุกข์ใจหนักมากในตอนนี้ พลังงานไพ่ความร้อนรน ความร้อนใจ ในตอนนี้มีคนที่ร้อนรนกระวนกระวายเสียคุณไม่ได้ขาดคุณไม่ได้ ในตอนนี้เขากลัวคุณที่จะมีคนอื่นไปนะ มันเหมือนกับการที่ในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่า ในวันที่อยู่ไกลกลับมาโหยหาในวันที่ไม่มีกันแล้วนะ ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ความทรมานใจ เดอะสตาร์การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สำหรับคนที่ปรับเปลี่ยน สำหรับคนที่แก้ไข สำหรับคนที่รักกันจริงนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่โฟกัสถึงตัวของเราเองในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาแหงนมองไปบนฟ้าไกลเขา จักรวาลเนี่ยช่างกว้างใหญ่เหลือเกินเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แหงนมองดูดวงดาวที่ไม่มีคุณเขาอยากมีคุณที่ร่วมในดวงดาวแห่งความรู้สึกและมีความศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางเดินในความรักมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าในเส้นทางเดินแห่งความรักเนี่ย เขาอยากจะมีคุณในเส้นทางเดินและในตอนนี้ ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนความรู้สึกที่ขมขื่นในหัวใจของเขา ขาดคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากเขาโหยหาคุณมากนะครับขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสาร มาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมาหาคุณนะ มีพลังงานไพ่ The World นะ The World คือการเรียนรู้ คือการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ เขาอยากวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากมองข้างหน้าและวันเวลาร่วมกับคุณมีคนที่อยู่เคียงข้างหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่ห่วงใยว่าใครคือคนที่รักว่าใครคือคนที่แคร์เขาที่สุดมีพลังงานไพ่ King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ราชาถือเหรียญคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่มีความมั่นคงหรือเขาอยากกลับมามีความมั่นคงในเรื่องการเงินวางแบบแผนวางอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นฝ่ายคุณที่ในวันนั้นคุณเป็นคนที่วางแบบแผนในเรื่องการเงินให้กับเขาเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่รักใครยากนะคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะทุ่มเทคุณพร้อมที่จะห่วงใยแต่การที่ทุ่มเทกับคนที่ไม่ได้รักเราหรือการที่ไม่แคร์เราในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่ต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ King of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ราชาถือไม้เท้านะ The Emperor นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความหนักแน่นคนที่มีความมั่นคงคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองในวันนี้เขาคิดถึงวันที่คุณผูกพันและคุณดูแลเขาดีที่สุดความเอาใจใส่การ support การเกื้อกูลการดูแลของคุณนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ คนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแกร่งในตอนนี้กำลังเจ็บปวดกำลังนั่งคิดทบทวน ในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนเนี้ยคุณยังให้โอกาสหรือคุณให้อภัยกับคนที่เคยผิดไปคนที่เคยพลาดไปคนที่เคยสัญญาแล้วผิดคำสัญญาในวันนั้นกลับเข้ามาได้หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ใน10ดาบนะ10ดาบความเจ็บปวดความร้อนรนเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่ดูไม่มีอะไรเข้มแข็งสดใสร่าเริงของเขาแต่ภายในของเขาเจ็บปวดกับความรู้สึกที่เขาทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบไปในวันนั้น8เหรียญ8เหรียญคือพลังงานไพ่การทุ่มเทการดูแลการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการที่เขากำลังตั้งใจทำในสิ่งที่เขาหวังทำในสิ่งที่เขาตั้งใจอยากมีคุณอยู่ใน การที่เขาสร้างอนาคตในสิ่งที่เขากำลังพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณในตอนนี้เขาอยากมีคุณที่เป็นคนเคียงข้างเขาเหมือนแต่ก่อนเป็นคนเดิมที่คุ้นเคยเป็นคนเก่าที่คุ้นตากันเป็นไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในความรู้สึกของการ Eight of Wands การเริ่มต้นความรู้สึกเดียวกันเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะพยายาม กลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากทักทายเขาอยากทักทายติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์แล้วให้คุณตอบเขาด้วยเขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าว่าคุณยังให้โอกาสหรือคุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปได้หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่3เหรียญ3เหรียญคือการ ดูแลและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการกระทำที่เราต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนต่างฝ่ายต่างพูดคุยต่างฝ่ายต่าง เข้าใจในความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจในความรู้สึกของแต่ละฝ่ายการที่กลับมาแล้วสร้างด้วยกันทำด้วยกันเริ่มต้นกันใหม่ The Sun นะครับเป็นพลังงานให้ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนและก็สายน้ำไม่มีวันที่จะตัดขาดกันได้ความรู้สึกที่คุณยังผูกมัดกับเขาอยู่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ยังผูกพันยังผูกมัดในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันที่เขากำลังคิดทบทวน Two of Cups เป็นพลังงานไพ่การที่กลับมาเห็นคำมั่นคำสัญญาที่เขากำลังคิดได้ในตอนนี้ของเขาว่าในคำมั่นคำสัญญามันยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันเป็นไพ่ของ Two of Cups ความรู้สึกเดียวหัวใจเดียวการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่ของการที่หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินความรักที่ สัญญาความรักที่ มีข้อตกลงความรักที่เท่าเทียมความรักที่ยุติธรรม การที่มีคำมั่นคำสัญญาแล้วรักษาคำมั่นคำสัญญา การที่เราพบเจอกันแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้มารักกัน กว่าจะได้มาเรียนรู้ กว่าจะได้มาอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เรื่องง่าย การที่ดูแลหัวใจของคนที่รัก หัวใจของคนที่อยู่เคียงข้างเรา ในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้าในวันที่เราเสียใจ จะมีคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเรา และผูกพันและก้าวเผชิญหน้าทุกเส้นทางเดินและปัญหาไปร่วมกันนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ